สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการกีฬาฮาเกรียน มหกรรมเกมกีฬาที่คุณจะต้องฮาสุดปวดกับแขกรับเชิญที่กวนสุดเกรียน และผมเจ้าเดิมครับนัทเดอะคอมเมดี้ครับผม และวันนี้ฮะนักกีฬาของเราก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับพี่แว่นครับ แล้วก็ลูกทีมของเราครับทีมฮาเกรียนขอเชิญพบทั้งสองทีมเลยวู้ฮู้
โอ้โห
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 ทางนี้
สวัสดีครับ เออเออไม่ใช่นี่เหรอนี่เหรอ
ต้องหวัดดีเจ้าที่เจ้าทางก่อนก่อนที่จะ
เออ อ๋อผมขอบอกเลยว่านี่ทีมฮาเกียนของผมดูจากการแต่งตัวแล้ว
ครับผม
เหมือนอะไรนะ
เป็นชาวไร่ชาวสวนครับ
ใช่ครับจะไปตัดสวนยางนะไม่ใช่
เอาไม่ใช่เหรอ
คุณไม่เคยดูการ์ตูนเหรอ
อ่าเรื่องอะไร
วันพีซอ่ะ โกมุนโนอ่ะหมัดยางยืดอ่ะ
อ๋อไอ้ที่ยืดแขนยืดขาอย่างนี้ใช่ไหม
ถูกต้อง
ไหนไหนยืดให้ดูซิยืด
เออ
ครับ
ยืดได้เฉพาะส่วนด้วย
ครับผม
นั่นก็คือส่วน
ขาครับ
อ๋อ
ผมนี่ยืดขาได้ยาวๆเลย
อ๋อยืดเส้นยืดสาย
ครับคุณ
เข้าเรื่องตลอดเลยนะน่ะ
อ่า เอออ่ะมาใครครับวันนี้
ครับชื่ออะไรครับ
ชื่อฮารุค่ะ
ครับผมงั้นผมขอเป็นพิธีกรแทนครับคุณอายุเท่าไหร่ครับ
อายุ ยี่สิบห้า ปีค่ะ
อ๋อกำลังเลยนะ
อ๋อ กำลัง
กำลังน่ารัก
เมื่อสักครู่นี้คุณทำความรู้จักกันหรือยัง
รู้จักกันแล้วครับ
ได้แล้วใช่ไหม
ได้แล้วครับ
เอ้ยได้อะไรคุณ
ได้รู้จักสนิทชิดเชื้อ
ได้คุย
อ๋อ
กัน คุณนัทนี่คุณเนี่ยจะให้ผม
นี่มา ผมไม่ได้คิดอะไรเลยนะฮะ
เออผมไม่คิดหรอกแต่นี่มันคิด
เฮ้ยไอไหนอะ
หัวใจผมมันคิด
อ๋อ
คุณเนี่ยส่งไป
เออ นี่คุณรู้จักหรือยังพี่แว่น
เกิดทันเปล่า
เอออดีตทีมชาติไทยนักบาสเกตบอลเจ้าของฉายาสาวหล่อหรือสอนรามพระรามสอง
เฮ้ย สอนรามเฉยๆ
อ๋อสอนรามสองฮะเออ
พระรามสองไม่ต้องไป
อ๋อรถติดอ่ะวันนี้ความพร้อมของพี่แว่นเป็นไงบ้างครับ
ก็ยังบอกเหมือนเดิมค่ะว่าพร้อมเสมอแต่พี่เดา
ครับ อ่า เฮ้ยอย่าพร้อมเสมอที่ต้องพร้อมชนะดิพี่
ไม่คือ คือคือความว่าพร้อมเสมอของพี่คือพี่ไม่รู้ว่าอีกสามเกมต่อไปนี้
อ่า
จะคืออะไรบ้างไงเพราะว่าสองสองสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย
อ่า
โอ้โหเหนือความคาดหมายเยอะเลยค่ะเหมือนจะง่ายแต่ก็ยาก
อ่าฮะอืม อ่า ยาก
แต่สนุกสัปดาห์นี้พี่ไม่รู้ว่ากีฬาจะมีอะไรบ้าง
อ่า
อ่าเดี๋ยวต้องลองติดตามดูค่ะ
ครับอ่ะความพร้อมของทีมคุณเป็นไงบ้าง
ผมต้องบอกเลยว่าจะให้ทุกคนเนี่ยไม่ได้คาดเข็มขัดนอนแน่นอนครับ
ทำไมครับ
ไม่คาดฝันกันแน่นอน
โอ้โห
โอ้ย
พูดเลยว่าวันนี้มาเต็ม
ลึกซึ้ง อ่า
ในเมื่อพี่แว่นเขาพร้อมใช่ไหมครับ
อ่า
ผมก็พร้อมที่จะชนะ
อ่า
สงสัยพี่แว่นต้องพร้อมที่จะแพ้ผมแล้วครับ
โอ
เอ้ยมีการข่มฝันข่มฝัน
้ย ก็แน่สิสองรุมหนึ่งอ่ะ
เออ เอออ่ะคุณฮารุพร้อมหรือเปล่าฮะ
พร้อมมากค่ะ
พร้อมมากเลยฮะพวกคุณพร้อมหรือยังที่จะไปดูเกมแรก
พร้อมแล้วผมพร้อม
อ่าถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวไปเจอเกมแรกกันเลยวู้ฮู้ ตอนนี้ฮะก็ถึงหน้าเกมของเราแล้วแต่ผมจะขออธิบายก่อนว่าเกมของเราต้องมีสามแบบทดสอบเหมือนเดิมครับหนึ่งเรื่องความแข็งแกร่งครับสองเรื่องความเร็วและความแม่นยำครับส่วนเรื่องที่สามคือทักษะเฉพาะด้านครับแต่สำหรับเกมนี้คือเรื่องทักษะเรื่องความแข็งแกร่งครับผมแม
มันยังไงเนี่ยเอามากินน้ำเหรอ
่ ไม่ใช่ครับอ่าพอจะเดาออกไหมครับว่ามันจะเล่นยังไง
อ่าทำอะไรอ่ะ เดาไม่ออกเลยก็บอกแล้วรายการนี้เดายาก
เดายากนะฮะ
ระดับชาติไงพี่มาอะไรอ่ะ
สแต็กเหรอสแต็ก
ไอ้ไอ้ตาแตกตาแตก
เออใช่ป่ะ
อ่าอาจ
อย่างนี้ป่ะ
นี่ไงเนี่ยพี่แว่นก็ทำได้
เออ อาจจะเป็นไปได้แต่
ทำไม่ได้
อ่า
ผมขอบอกเลยว่าไม่ใช่ครับ
อ่า
แล้วมันยังไง
ชื่อเกมนี้ชื่อว่าเกมเป่าทอร์นาโด เออเล่นยังไงเหรอก็คือว่า
ไหนอธิบายอธิบายอธิบาย
เอาลูกโป่งของคุณเนี่ยขึ้นมาเป่าลมให้เต็มปั๊บ
ครับ
และเป่าใส่แก้วพืด
อ่าฮะ
ให้ดันไปฝั่งนู้น ฝั่งไหนดันได้เยอะที่สุดฝั่งนั้นชนะแข่งทั้งหมดสามครั้งใครชนะสองในสามเป็นผู้ชนะรับคะแนนหนึ่งแต้มไปเลยเอาละครับพร้อมหรือยังครับ
พร้อมครับพร้อม
ถ้าพร้อมแล้วประจำที่ ห้า สี่ สาม สองเริ่ม เอาละครับลมของลูฟี่ครับ เป่าตาเลือก
ว่ากูแตกอะกูบอกเลย
เฮ้ย
อ้าว
อย่างนี้อย่างนี้ได้ไหมไม่อย่างนี้ไม่ได้
นี่ นี่นี่คือ นี่คือคุณเสียคะแนนไปแล้วสองคะแนนอ่ะไม่ต้องผม
เออเอาแล้วโอ้โห โอ้โห เฮ้ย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 
มันไม่ไป
โอ้ย
ตาพี่ตาพี่แล้ว
ลักษณะเฮ้ยเอาแล้วมาแล้ว
ไอ้ล้มอ่ะไอ้นี้ล้มอ่ะ
ได้ได้ถือว่าเข้าเส้นไปแล้วได้ได้เออสามารถได้เลยไม่จำเป็นต้องรอกันนะครับตอนนี้ผ่านไปแล้วหนึ่งนาที
เข้าอ่ะเข้าอ่ะ
สองต่อหนึ่งแต้มเฮ้ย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 เอาแล้วอ่ะ
เฮ้ย
นี่
เฮ้ยโอ้ย
ผมไม่ได้ขี้โกง
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วตอนนี้สองต่อหนึ่งครับสูสีเหลืออีกสี่สิบวิครับ
กี่นาทีแล้วกี่นาทีแล้ว
เฮ้ย
เอาไปแล้ว
สิบ เก้าแปดเจ็ด
ไม่ได้กินผมหรอกเอ๊ะ
หก ห้าสี่
หล่นหมดเลย
สามสองหนึ่งหมดเวลา โอ้โห เป็นศึกที่แบบสุดยอดมาก
ไอ้นี่ไม่นับปะเนี่ยสองคนนี้ไม่นับปะเนี่ยยังไม่ข้ามเส้นเหมือนตอนเนี้ย
อ่ะ
ค้างไปแล้วเมื่อกี้ไม่ได้นี่
และสำหรับเกมแรกฮะล้มเป่าทอร์นาโดโอ้โหเรามานับฝั่งนี้ก่อนดีกว่าเยอะมากหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกใบครับผมโอ้สุดยอดมาก
โอ้ สุดยอด
แม่ ดูทีมฝั่งนี้ดีกว่าของพี่แว่นผลงานพี่แว่นครับ
ครับ
หนึ่ง สองอันนี้ไม่เข้าเส้นนะครับไม่นับนะครับได้ไปทั้งหมดสองใบครับผมถามคุณแว่นก่อนดีกว่าว่าเอายาดมไหมครับ
ยังไม่เข้า ไม่อ่ะอันนี้มันอยู่ที่แบบเหมือนกับจังหวะลมมากกว่า
โอ
เอ้อ
ไม่ธรรมดาอ่ะ
แต่ดูแต่ดูแต่ดูเขาจริงจังมากนะ
อ่ะเขาจริงจังเขามาเอาชนะ
มันได้เงินล้านเลยอะ
<laughs> มาเอาชนะเออ
ผมนี่บอกเลยว่าการชนะครั้งนี้เนี่ยผมก็ดีใจนะแต่ว่าครั้งครั้งแรกนี่คือเรายังมีโอกาสแพ้อยู่
อ่ะฮะ ฮะ เออ
สองในสามใช่ไหม
อ่ะสองในสาม
คือเรามีโอกาสแพ้อยู่
เออ
ตอนนี้เนี่ยผมเชื่อว่าลูกโป่งวันนี้นำโชค
อ่า
และผมสนิทพอกับ
คุณฮารุ
คุณฮารุนี่พอคุณต้องใช้ลูกโป่ง
<laughs>
น้ำลายยืดออกมา
ฮะเฮ้ย
อันนี้มันเหมือนมัน
ล้อเล่นไม่เอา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 
เอาไม่เอาไม่เอานะ
อ่ายังยังไม่ประมาท
อ่า ลมมันออกเออยังไม่ประมาท
ถ้าเกิด เหมือนกระต่ายกระเต่าอ่ะเราจะไปนอนตรงต้นตาลไม่ได้เราต้องให้ถึงเส้นชัยเส้นชัยก่อน
เออ เออ เส้นชัยก่อนเออ
รีบไปไหนมาเนี่ย
เอานะฮะเกมนี้มีสิทธิ์พลิกกันได้นะครับความสูสีเกิดขึ้นได้ทุกวินาที
ครับผม
มา
อ่ะเลี้ยงแก้ว
คุณฮารุประจำที่เอาละฮะรอบนี้นะครับมีการแก้ตัวกันเกิดขึ้นแน่นอนครับฝั่งนี้จะเป็นคุณฮารุ
ครับ
ฝั่งนี้ก็จะเป็นพี่แว่นเหมือนเดิมครับ
ใช่ค่ะ
มีการปรับแผนยังไงบ้างไหมฮะ
ไม่มี <laughs> มันอยู่มันอยู่ที่จังหวะลมที่มันนั้นไปตรงนั้นพอดีไงบางทีเราก็บังคับยากนิดหน่อย
ไม่มีเลยเหรอ อ๋อ อ่าอ่าอ่า
เมื่อกี้อย่างอันแรกที่พี่แว่นเล่นอ่ะ
อ่า
อันสีเหลืองเมื่อกี้
อ่าฮะ
บีบไปนี่แรงไปหน่อย
ลมไม่ออกอ๋อรั่วเลย
รั่วเลย <laughs> ทิ้งไปแล้ว
อ๋อเปลี่ยนใหม่ได้อ่ะคุณฮารุเตรียมพร้อมยังไง
เรียนรู้จากหัวหน้าทีมค่ะ
โอ้ย
แล้วใช้แล้วใช้อันเดิมไหม
ไม่ไม่
เฮ้ยอันนั้นเขาบอกว่าลูกโป่งนำโชคนะเนี่ย
ให้เก็บไว้เป็นที่ระลึกดีกว่า
เฮ้ยไม่แน่อันนี้
ผมว่าจะระทึก
อันนี้อาจจะเสมอแล้วเกมตัดสินก็อาจจะมาเองหรือเปล่า
อ่า อะไรก็เกิดขึ้นได้
เอาเอาอ่อนๆให้พี่แว่นหน่อยก็ได้ผมไม่อยากเล่นแค่สองเกมแล้วจบ
เออ เอ
โอเค
โอ้โห
้ยโอเคมาพร้อมแล้วใช่ไหม
คุยจริงๆว่ะ
แน่นอนแน่นอน ฝั่งฮา
ดูจากการแต่งตัวก็ตั้งแต่แรกแล้วเนี่ย
นี่เขากะเอามาเอาฮาคนเดียวเลยเนี่ย
ไม่เอา
โอ้ย
ไก่ทองไก่ทองไก่ทองไก่
เอา
อ๋อไก่ทอง
อยู่ทีมเดียวกันไหมนี่
เออเขาเป็นลูฟี่อะไรไก่ทองเลย
ต้องต้องเอาต้องเอาแก้เอามาอยู่ฝั่งนี้ไปฝั่งนี้
มาถ้าคุณพร้อมแล้วประจำที่ ห้าสี่สามสองเริ่ม เฮ้ย
มีเสียงด้วย เอาแล้ว
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วโอ้โห
เอ อเข้ากัน
เอาแล้วเอาแล้วตอนนี้หนึ่งหนึ่งครับ
ตอนนี้พวกเป็นทางโค้งนะครับตอนนี้
เอ้ยเอ้ยมีชนมีชนเอ้ยโอ้ยสองแล้วแต่ชัวชัวโอ้มีย้ำมีย้ำเอ้ยเอ้ยเอาสิเอาสิโอ้โหฮารุลมดีมากลมดีมาก
เออ เออเจ๊จำด้วย ไปไป
เอ้ย
เอ้ย
โอ้โห เอ้ยได้ไปแล้วครับชนหรือว่าตัดแต้มฝั่งนู้นครับโอ้โหตอนนี้ฮารุยังมาเรื่อยๆครับ เฮ้ยข้ามเส้นข้ามเส้นยังไงยังไง
ชนไปชนไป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 โอเค
โอ้ย้ำย้ำย้ำเอ้ย เอาแล้วครับพี่แว่นพี่แว่นไปไปลำเลียงไป เอาย้ำย้ำเอาแล้วครับตอนนี้
คุณฮารุผมเชื่อคุณคุณอย่าไปกลัว
เฮ้ย
อย่าไปกลัวไปโอเค
โอ้โอ้ โอ้
คุณยอดจริงๆเลยรวดเนี่ย
เอาแล้ว หยิบขึ้นมาได้นะพี่อ่ะ เอาแล้วบัฟบัฟโอ้ยปะทะไอ้เฮ้ย
เอ้ย
เท่าไหร่แล้วเนี่ย เอาเหลืออีกสิบวินาทีสุดท้ายเอาแก้วขึ้นมาตั้งได้นะครับ
เออ เก็บ
สิบ
อันนี้อันนี้ไม่ไม่ค่อยดีอ่ะ
เก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งหมดเวลา
แพ้ว่ะ
ผมขอสรุปคะแนนก่อนเลยนะครับ
สรุปเลยสรุปเลย
อ่าเมื่อสักครู่นี้ฮะกระจัดกระจายไปแล้วฝั่งพี่แว่นได้หกใบครับผม ส่วนฝั่งคุณฮารุได้เจ็ดใบครับและผู้ชนะสำหรับเกมนี้ก็คือฝั่งฮาเกรียน รับไปเลยหนึ่งแต้มเต็มๆและเกมต่อไปจะเป็นเกมอะไรไปชมไฮไลท์กันเลย
ดูจากแก้มก็รู้แล้วว่าตุยขนาดไหน
เฮ้ย เฮ้ยอ๋อเป็นการกักอาหารอ๋อ เอ้ย
โอ้ยอย่าอย่าอย่าตีอย่าตีอย่าตีลง
อ๋อโอเค
โอ้ย
เฮ้ย สุดยอด กลับมาแล้วครับสำหรับรายการกีฬาฮาเกียนครับผมและนี่ก็คือเกมที่สองนะครับนั่นก็คือเกมโดนัทลอยฟ้า
อะไรของเขาอะอะไรอะ
มันมาเต็ม <laughs> องลงเออมันต้องมันมัน
คือถ้าไม่ได้ใส่ชุดนี้ไม่เป็นไรใช่ไหม
โอ้ยแต่อยู่นี่ผมเรียบร้อยครับ
เออ
เหมือนผ้ายับพับไว้อะ
ไม่เฮ้ยพายาพับไว้ยังไงวะ
ผ้ายับแล้ว พูดพูดพูดอย่าผิดนะ
เออ เอาละฮะสำหรับเกมนี้นะฮะมีมูลค่าถึงสองคะแนนอ่ะรายละเอียดจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับดูจากด้านหลังครับแทนแท
มี มีอิ่มแน่
น
อิ่มแน่ๆเลยน้องนัท
ไม่ธรรมดาแน่นอนครับสำหรับกีฬาฮาเกียนของเรา กฎกติกาก็คือให้ท่านทั้งสองทีมนะฮะกินโดนัทให้ขาดนะครับ
ทำไม
ผมจะมีเวลาให้สามนาทีสำหรับเกมนี้ฮะเราจะให้แข่งพร้อมกันเลยสามคน
เอ้าถ้าแข่งพร้อมกันผมก็ชนะดิผมมีทั้งสองคนนะครับ
ให้คุณ tag team กันเอ อเออ
tag team เหรอ อ๋อแบบสับวิ่งกันไปวิ่งกันมา
อ่าเหนื่อยเมื่อไหร่ tag มาเลยแต่ความลำบากจะตกที่พี่แว่นครับ
โอเคเลย ใช่ครับ
ได้ได้ได้
คนเดียวไม่นะไม่ยากนะครับ
ไม่ไม่ง่าย
ครับแล้วสำหรับเกมนี้นะฮะก็คือทักษะเฉพาะด้านนะครับแหมด้านหลังแล้วพี่แว่นมีทักษะอะไรไหมฮะ
ถ้าเป็นบาสใช่ไหม
อ่ะฮะ
มันเหมือนกับเรากระโดด rebound บอลอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย
แต่เราถ้าเป็นบาสเนี่ย
เออ
ไม่อิ่ม
ไม่อิ่ม
อันเนี้ยอิ่ม
<laughs> rebound แบบอิ่มๆ
อิ่มอิ่มเลยค่ะ
เออ
อ่ะเข้าเกมกันดีกว่า
อ่ะ อ่ะฮารุมีทักษะอะไรไหมเกมนี้
ดูจากแก้มก็รู้แล้วว่าตุยขนาดไหน
เฮ้ย เฮ้ยอ๋อเป็นการกักอาหารอ๋อ อ๋อไม่ธรรมดาครับเอาละฮะมาถ้าเข้าใจเกมกติกาของเราแล้วประจำที่เลยครับ
ประมาณ
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งเริ่ม มีเวลาสามนาทีนะครับเอาแล้วครับโอ้โห เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วยังไม่ขาด เอ้ย เฮ้ยใกล้ขาดแล้วจะนำแล้วโอ้โหตอนนี้
ต้องกินก่อน
โอ้ยต้องกลืนก่อนครับอุปสรรคครับคุณฮารุยังไง ชิ้นสูงๆก่อนเล่า อ้าว เฮ้ยหนึ่งชิ้นแล้วหนึ่งชิ้นแล้ว อ้าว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  อ้าว
เฮ้ยมันเด้งเพราะมันเนี่ย
อ้าว เป็นกินให้เสร็จก็คำให้ยากทำไมเนี่ย หมวกก็เกะกะ อ่ะอ่ะอันนี้หน่อย
อืม
เฮ้ยพี่แว่นจะเอาแล้วผ่านแล้วสองชิ้นแล้วนะครับตอนนี้โอ้โหตอนนี้อ้าว
ผ่านแล้วเหรอ
อะไรวะทำไมยากจังวะ
เอาครับคุณนักกี้เลือกอันต่ำๆครับล็อกเป้านิ่งๆเอ้ยอ๋อมีเทคนิคมีเทคนิคมีเทคนิค
เนี่ย คือพี่พี่กินไม่ได้เลยตอนเนี้ย
อ้าว อ้าว
มันสั่นมากเลย
เอาละครับเฮ้ยสามสามหนึ่งแล้วเฮ้ยไอ้
เนาะ
สิบวินาทีสุดท้ายสิบ เก้าแปด เจ็ดพอแล้วหก ห้า สี่
เลอะมาก
สามสองหนึ่งหมดเวลา เมื่อสักครู่นี้เป็นไงบ้างฮะ
ก็สนุกค่ะแต่ว่ามีจังหวะเนี่ยที่น้องเนี่ยโอ้โห
อ่า
คือตอนแรกนึกว่าจะแบบเชือกกระเด้งกระเด้งเพราะคนเนี้ย
อ่า
เอ๊ะทำไมพี่แวนกิน
ไม่ได้เลยอันนี้เข้าอย่างบ้าคลั่งเลย
เลอะเลอะหน้าหมดเลยค่ะ
เละเลย
เฮ้ยแต่ผมได้อันหนึ่งนะ
อ่ะได้อันนึงใช่ แต่ห่างกับเขามากเลย
เหนื่อยไหม
ฮะ
เห็นนั่งเลย
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยเจมเหนื่อย
ผมขอสรุปคะแนนเลยครับฝั่งพี่แว่นได้ทั้งหมดสี่ชิ้
สี่ชิ้นนะ
นโอ้โห ฝั่งกีฬาฮาเกียนฝั่งทีมเกียนนะฮะได้ทั้งหมดชิ้นเดียวครับผมแหมและเกมนี้คนที่ได้ผู้ชนะไปก็คือพี่แว่นครับได้ไปทั้งหมดสองแต้ม
เอ้างั้นเขาหน้าผมอยู่เลย
นำนำคะแนนเดียว
นำนิวเออ
โอเคโอเค
ต้องตัดสินที่เกมที่สาม
ถ้าเกมที่สามผมชนะ
ก็ชนะ
อ่ะคุณก็จะ winner ไปเลยได้แชมป์ประจำสัปดาห์ไปเลยเออแต่บอกนะนี่ดีกรีแชมป์เก่านะครับ
เออ
ผมนี่มีมากกว่าดีกรีด้วย
อ่า
อะไร
อะไรฮะ
ไม่ก็มีก็มีมากกว่าดีกรีอ่ะ
และเกมที่สามจะเป็นอะไรขอให้ติดตามชมในรายการกีฬาฮาเกียนวู้ฮู้ วู้ฮู้ กลับมาแล้วนะฮะสำหรับเกมที่สามนะครับเกมนี้นะฮะจะเป็นบททดสอบเรื่องความเร็วและความแม่นยำครับผมแหมชื่อเกมนี้ฮะก็คือบั้นท้ายหรรษาครับผมเกมกติกาเป็นยังไงครับเราก็คือ ให้คนที่ จะใช้บั้นท้ายเนี่ยบั้นหน้าเนี่ยฮะ
แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่จะบ้านไหนก็ได้แล้ว
อ่าแล้วแต่เลยจะใช้บั้นหน้าหรือบั้นท้ายก็ได้ผูกแผ่นป้ายอันนี้
โอ้ยอย่าอย่าอย่าตีอย่าตีอย่าตีลง
อ๋อโอเค
ปล่อยไว้ก่อน
ผูกแผ่นป้ายนี้ยืนตรงนี้แล้วก็ให้อีกฝ่ายหนึ่งให้คนหนึ่งครับโยนลูกบาสมาโยนลูกบอลมา เตาะเข้าไปเออให้ลงตามกล่องอ่ากล่องไหนก็ได้แต่แต่ละกล่องเนี่ย
แล้วก็เราให้ลงแต่ละกล่องใช่ไหม เออพี่เห็นมีกระดาษอยู่
อ่ามีกระดาษอยู่ข้างในและนี่ก็คือ คะแนนเซอร์ไพรส์ครับอาจจะเป็นบวกลบคูณหารยังไงก็ได้แล้วแต่โชคชะตาของคุณนะครับ ถ้าคุณพร้อมแล้วห้า สี่ สาม สองเริ่ม เอาละครับเม็ดแรกไม่ได้
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอย่าออกนอกวงเฮ้ย
โอเค
ปัด
เออ
ปัด
โอ้ย ไม่ต้องไม่ต้องถอย
ปัด
อยู่นั่นเลยอยู่นั่นเลย
ปัดโอ้โห เวลาผ่านไปครับ
โยนไม่แม่นหรือว่าโค้ชตีไม่ได้วะเนี่ยกำลังงงอยู่เลย
โอ้ย
เฮ้ย
ใช่
ปับ ปับ
อะไรวะตามยังไงวะเนี่ย
ให้สัญญาณดิให้สัญญาณ
ไม่โดนไม่โดนนี่เลยเอ้ย
เอ้ยเฮ้ยลงแล้วสองแล้ว เอ้ย จะหมดตะกร้าอยู่แล้วนะครับตอนนี้
กี่เหลือกี่นาทีคุณนัท
เหลืออีกสามสิบวินะครับ
หนึ่ง สอง
เอ้ยเอ้ยตอนนี้ลงไปแล้วแค่สองลูกนะครับเอ้ย สิบวินาทีสุดท้าย สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า
โอ้
สี่
สามแล้ว
สามสองหนึ่งหมดเวลา เรามาดูเลยดีกว่าว่าได้ทั้งหมดกี่ลูกนะครับ
มา สามป่ะเมื่อกี้เห็นแวบๆสามหนึ่งสองสาม
สามลูกนะครับ
ไม่มีแค่รู้ผมไม่แม่นจริง
อ่ะหนึ่ง สอง สามเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าแผ่นป้ายคะแนนเซอร์ไพรส์กล่องแรกจะเป็นอะไร
คูณร้อยอ่ะ
แทนโอ้โหแทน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 
ลบสอง
ลบสอง อะไรวะ
ได้สามลูกลบสอง
เออ
เหลือหนึ่ง
แผ่นต่อไปหนึ่งสองสามแผ่น
บวกสองเจ้า
บวกสอง อ่าตอนนี้คือเจ้ากันนะครับมาวัดกันที่กล่องสุดท้ายหารสองสำหรับรอบนี้นะฮะคุณฮารุได้ไปสองลูกครึ่งครับผม สองจุดห้า นั่นเองฮะ อ่าแล้วคราวนี้จะเป็นรอบของพี่แว่นแล้วครับ
แล้วอย่างนี้ใครช่วยพี่อ่ะ
อ่าเดี๋ยวผมอาสาช่วยเอง
เออดีนะ
งั้นพี่ประจำที่เลย
ได้เลย
One two three เอ้าครับ
ไป เอา
เอ้
เฮ้ย
ย โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเอาแล้วเว้ย
โอ้ย เฮ้ยสถาบันน่ะเพื่อน
เฮ้ย
สถาบันเดียวกันสถาบันเดียวกัน
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยหันเฮ้ย
เฮ้ย สุดยอด
มันเกี่ยวจังวะ
เอ้ย
ทำทำไมยิ่งเล่นยิ่งใกล้ยิ่งเล่นยิ่งใกล้สิบ
บัก
เก้า
บัก
แปด เจ็ด
เฮ้ย
หก
โอ้ยแต้มขาดแล้วอย่างเงี้ย
สี่ สาม สอง
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
หนึ่งโอเค
เดี๋ยวเรามาดูคะแนนของพี่แว่นกันนะครับ
หารสองไม่เป็นไรสิ
มา
แม่
เริ่มแรกที่
เอาไป
กล่องนี้เลย อ่า
กล่องนี้เท่าไหร่
สองลูกนะครับคะแนนเซอร์ไพรส์คือ วัง ลบสองเหลือศูนย์ไปแล้วกล่องนี้สามลูกนะครับดูคะแนนทำหารสองเฮ้ยพี่ยังไงเนี่ย
มันนี่มันเหลือมันเหลืออะไรบวกกับคูณใช่ไหม
มีคูณด้วยเหรอ
เฮ้ยเอาแล้ว
มีคูณด้วยเหรอ
ป้า ไม่ได้เรียนคณิตศาสตร์เนี่ยบวกลบคูณหารก็สี่สิ
อ้าวนับหนึ่ง
หนึ่ง
สองสามสี่ห้า หก เจ็ดโอ้ย
โอ้ยและเจ็ดเจ็ดลบสอง
ยังอยู่นี่ทางนี้เออ ดูคะแนนเซอร์ไพรส์นะครับจะได้คูณหรือบวกนะครับ
คูณคูณคูณ
ถ้าเกิดไม่มีอะไรเลย
สามบวก
บวกสองก็เป็นเจ็ดเป็นเก้าถูกป่ะ
อ่า
เก้าเป็นเท่าไหร่อ่ะหนึ่งจุดห้าป่ะเป็นสิบจุดห้า
โอ้โห หวานหวานเลย
ผมยังเชื่อฝีมือบ้านเอวผมอยู่อ่ะเอาเลย
เออ
ผมยังเชื่ออยู่
ครับก็ผ่านไปแล้วนะฮะเมื่อสักครู่นี้นะครับคุณพี่แว่นได้ทั้งหมด สิบจุดห้า คะแนนเอ๊
เมื่อยเหมือนกันนะ
เมื่อยไหม
เมื่อยนะ
ตักตัก
คล้ายๆคล้ายๆลูกบอลอาทิตย์ก่อนเลย
อ๋อไอ้ไอ้ย่อๆอย่างงี้ใช่ไหมเอ
เหมือนเลยเหมือนเลยอ่า
อ
ได้กำลังหน้าขาแต่ดูหน้าเขาฟินเนาะ
เขารออยู่เขารออยู่ถ้าพร้อมแล้วห้าสี่สามสองเริ่ม ไปแล้วครับโอ้โห
โอ้ยอย่าอย่าอย่าปาสิ
บักเฮ้ย
โอเค
บักเฮ้ย
โอ้อะไรวะดวงไม่มีจริงๆว่ะ คือมันอยู่ที่ดวงแน่แน่เชื่อผมดิ
เหลืออีกสามสิบวินาทีสุดท้าย
เดี๋ยวทำไมไปแต่น้องฮารุอ่ะ
คิดอะไรหรือเปล่าเนี่ยฮะ คิดอะไรกับฮารุหรือเปล่าเอาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กูบอกเลยเป้าแม่งแตก
ดังปุก
เอาดิ
สิบ เก้า แปด เจ็ด หก
โอ้ย
ห้า สี่โอ้ยสาม สองหนึ่งศูนย์ อ่ะกล่องนี้หนึ่งสองสองแต้มคะแนนเซอร์ไพรส์คือ
คูณอย่าคูณอย่าคูณ
สาม
โอเค
หารสอง
หนึ่ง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 
เฮ้ยเหลือหนึ่ง
โอเค
กล่องนี้สองลูกนะครับหนึ่งสอง คะแนนเซอร์ไพรส์ สาม
โอ้ย
บวกสอง
เอาแล้วโอ้ย
อะไรวะสี่ห้าละ หนึ่งสองสามคะแนนเซอร์ไพรส์คือวังเฮ้ยคูณสอง
หก
หก อ่ะนับไปหมดเลยดีกว่าหนึ่งสองสามสี่ นี่เลยพังลบสอง
ก็เหลือหนึ่งเอ้ยเหลือสิบสอง
สิบสาม
เหลือที่สอง
ทั้งหมด
ก็เป็นสิบสาม
สิบสาม
อ่ะ
โอ้แสดงว่า
อุ้ย
เอวดีบันท้ายดี
คุณ <laughs> เอลดีลีลาเด็ดจับมือได้โอ้ และนี่ก็คือผลสรุปของเกมเมื่อสักครู่นี้นะฮะแม่เฉียดฉิวกันนิดเดียว
ครับผม
เออเฮ้ยฝั่งคุณพี่แว่นได้ทั้งหมด สิบจุดห้า คะแนน แต่ฝั่งนี้นะฮะเฉียดขึ้นมานิดเดียวได้ทั้งหมด สิบสามคะแนนครับผมโอ้
สามสามยังไงสิบสาม
ขอเสียงปรบมือ นั่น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 ลั่นลั่นลั่นโชว์ลั่นโชว์
เขาเขาคุ้มอ่ะเป้าเขาขาดอ่ะ
ฮะ เขาทุ่มเท
ไหนๆเป้าขาดแล้วขอให้มันขาดหนักๆเลยทีเดียว
เออเป็นไง
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
เหนื่อยนะเหนื่อยนะ
เหนื่อยแต่เกมแรกเหนื่อยเหนื่อย
<laughs> อ่ะ เกมแรกนะคุณชนะไปได้หนึ่งแต้ม
ครับผม
เกมที่สองพี่แว่นชนะได้สองแต้มเกมนี้คุณชนะอีกได้สามแต้มรวมกันเป็นสี่แต้มโอ้โหและแชมป์ประจำสัปดาห์นี้ก็คือทีมฮาเกรียน
เกมเนี่ยคือเกมเราไม่คาดคิดอ่ะไม่คาดคิดว่าจะเกมอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ เออ
จำได้ไหมที่บอกเปิดรายการครั้งแรกอะพี่แว่นบอกเกมอะไรก็ให้ระวังให้ดีนึกว่าจะง่ายใช่
เออ
ใช่เนี่ยอย่างกัดโดนัทนี่กะโอ้ตั้งมาเนี่ยเสร็จผมแล้วกระโดด
ไหม
เออ
กัดไม่ใช่เลยนะ
ไม่ใช่เลย
โอ้และเกมนี้คือคือดีหน่อยที่ที่แบบบั้นเอวผมมันโอเค
อ่า
เกมเนี้ย
ได้ใช้งาน
นี่แหละฝึกมาทั้งชีวิตได้มาฝึกวันนี้
บริหารบ่อยบริหารบ่อย
โอเคเกมสนุกครับสนุกมากๆเลย
เอาละ อ่ะคุณฮารุครับ
ก็สนุกดีค่ะ แล้วก็ได้หัวหน้าทีมมีทักษะสูง
ครับ
มีทักษะสูง
โดยมีนัดเป็นอาจารย์อีกรอบหนึ่ง
อย่าอย่าไปพูด อายเขา
ก็เลยเป็นแชมป์
พี่แว่นเป็นไงบ้างครับสำหรับเทปนี้
เนี่ย สัปดาห์ก่อนพี่แว่นเป็นแชมป์ใช่ป่ะ
อ่า
สัปดาห์นี้เสียแชมป์
โอ้โหน่าเสียดาย
เหรียญทองพี่แว่น กับใบมะกอก
หลุดลอยไปแล้วเออ
หลุดไปหาเขาแล้ว
โอ้โหใบ
ไปเลยครับพี่
ใบมะกอก
มะกอก
ผมมองนึกว่าใบหนาดเลย
เฮ้ย
มะกอกจริงมันเป็นแบบว่ามอบเหมือนพวกในโอลิมปิกอะไรเงี้ย
อ่า
เออหลายๆกีฬาก็จริงๆบอกว่าเอาไปใช้กับครอบครัวได้นะสร้างความบันเทิงแล้วก็ได้
อ่า ในบริหารด้วยเออ
อ่าได้ยิ่งเขานะลีลาเนี่ยโอ้โห
นั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละ อ่าสุดยอด
คุณนัทจะสอนผมมา
อ่า
อาจารย์อาจารย์ใช่ไหมอาจารย์ลูกศิษย์
ผมสั่ง อ่าสังกัดเดียวกันนะน้องนัทจัดเต็มครับอันนี้ เออเอาละฮะผมขออัญเชิญเหรียญและมงกุฎอันทรงเกียรติด้วยครับผม
เอ
ป๊าบ มอบเหรียญป๊าบโอ้โหสุดยอดมาก และนี่ครับใบมะตูม
ใบมะกอก
เออใบมะกอกครับป๊าบ
อ่า
มาคนต่อไปน้องหาลู
โอ้เหมือนแบบ
ภาพอะพี่
นี่ครับป๊าบขอเสียงปรบมือสำหรับแชมป์ประจำสัปดาห์ด้วย
ได้รับรางวัลไปเท่าไหร่สองบาท
ทองคำ
ทองคำเหรอ
เออมูลค่าสองบาท
สองบาท
ทำไมทำไมทองคำลอกจังเลย
เฮ้ย
คนกัดเยอะ
อ๋อ
นี่ผ่านมาหลายสมัยแล้วนะฮะ
เหรออันนี้นี่ผมเป็นหนึ่งในนั้นเหรอ
อ่า
ใช่เดี๋ยวเขาจะสลักชื่อข้างหลัง
โหถือว่า
อ่า
เป็นเกียรติต่อวงตระกูลเลย
จะขึ้นหอเลย
เก็บไว้เป็นของที่ระลึกให้
ระลึกระลึกเออเอาละแล้วนี่ก็คือความสนุกสนานของรายการกีฬาฮาเกรียนครับสำหรับสัปดาห์หน้าจะเป็นนักกีฬาคนไหนดีกรีเป็นยังไงแล้วก็ทีมฮาเกรียนของเราจะเป็นใครต้องคอยติดตามกันในสัปดาห์หน้าในรายการกีฬาฮาเกรียน ทำถูกหรือเปล่า ถูกไหมโอ้โห
โอ้ยแกเราแพ้อีกแล้วใช่ปะ
มีทิชชู่จะร้องไห้
ตอนนี้มีกระแสลมแรงงับลงมาลงมางับ เพิ่ม
ร้องไห้หนักมาก
ร้องไห้หนักมากเลย
หนูว่ามันหายใจยากเหมือนกันนะพี่ว่าปะพี่ว่ามันหายใจยาก
ว้า